Ford Ranger แรงไม่เกรงใจใคร ก็วันของ Ford จริงๆนะครับ นี่ก็เป็นทำหัวฉีดนะครับ คันนี้ก็ ไม่ได้ทำหัวฉีดอาศัยอันนี้ส่งยืมหัวฉีดเขามา เพื่อมาใส่ดูแต่ละคันนะครับ ก็ Ford Ranger ก็จะเป็นรถที่ตระกูล หัวฉีดเป็น Continental นะครับ ตัวนี้ลูกค้าไปใส่น้ำมัน น่าจะเป็นน้ำมันที่มันสกปรกมากๆครับของ Ford เอ้ยไม่ใช่ของไปเติมน้ำมันที่ไหนมาไม่รู้เข็มติดสนิทรถดับไปเลยนะครับ แล้วเวลาทำหัวฉีดรุ่นนี้ ปัญหาที่เจอก็คือมักจะเคก เคกจนผมต้องไปซื้อคันนู้นมาเพื่อทดลองหัวฉีด ซื้อเพื่อเอารถมาลองหัวฉีดแค่นั้นนะครับ สองคันนี้เคกอยู่เดี๋ยวเราจะไปแก้ปัญหากันพี่เพื่อนที่เป็นฟอร์ดนะครับ ก็สามารถส่งมากันได้ ตอนนี้ช่างก็กำลังทำการปรับตั้งหัวฉีด Ford Ranger 2.2 นะครับ นี่คนนี้ก็กำลัง test ครับ ไหลกลับ เดินลงเรื่อยๆแบบนี้ ดีหรือไม่ดี ยังไม่ดีนะครับเราต้องปรับตั้งซ่อมมันไป3คันครับทั้งหมด แล้วก็ยังมีอีกงานนะครับสำหรับงานล้างท่อ DPF ต่างๆ ก็ ส่งเข้ามานะครับ